สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้กับผมโกมอนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโกมอน Channel นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการ์ตูนที่มีชื่อว่า Black Clover กันนะครับซึ่งการ์ตูน Black Clover นะครับตอนนี้ยังเป็นกระแสฮิตกันอยู่นะครับและเนื้อหาตอนนี้ก็เป็นที่ดูเดือดอย่างมากเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปทำความรู้จักกับการ์ตูนเรื่องนี้กันเลยครับการ์ตูนเรื่อง Black Clover นะครับเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับเวทมนต์หรือการใช้พลังของเวทมนต์นั่นเองในการ์ตูนเรื่อง Black Clover นะครับจะแบ่งอาณาจักรนั้นออกเป็นอยู่ 4 อาณาจักรด้วยกัน อาณาจักรแรกนะครับนั่นก็คืออาณาจักรโคเวอร์เป็นอาณาจักรที่แอสตาพระเอกของเรานั้นอาศัยอยู่นะครับซึ่งอาณาจักรโคเวอร์นั้นจะมีจักรพรรดิเวทมนต์ดูแลนั่นก็คือจูเลียสโนวาโคโนอาจจะบอกได้ว่าจูเลียสนั้นอยู่บนปลายสุดของยอดพีระมิดของการเป็นจอมเวทหรืออัศวินเวทมนต์นั่นเองจูเลียสนั้นมีความสามารถในการใช้เวทมนต์เวลาสามารถขโมยเวลาจากคู่ต่อสู้ได้หรือสามารถเร่งเวลาให้เวลานั้นสามารถเดินเร็วมากขึ้นและต่อมานั่นก็คืออาณาจักรฮาร์ดฟิเลียซึ่งเป็นอาณาจักรที่ยังไม่ปรากฏข้อมูลออกมามากนักรู้แต่เพียงว่าผู้ปกครองของเขานั้นจะใช้เวทมนต์เกี่ยวกับน้ำและส่วนใหญ่อัศวินเวทมนต์นั้นจะชอบเป็นผู้หญิงซะมากกว่าและต่อมานั่นก็คืออาณาจักรไดมอนด์นะครับซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีความโหดร้ายและป่าเถื่อนพอสมควรเนื่องจากว่าอาณาจักรไดมอนด์นั้นจะชอบนำเด็กมาทำการทดลองเกี่ยวกับการผสมผสานพลังเวทของแต่ละธาตุเข้าด้วยกันและอาณาจักรสุดท้ายนั่นก็คืออาณาจักรสเปซอาณาจักรสเปซนั้นจะมีความเกี่ยวข้องหรือการใช้พลังเกี่ยวกับปีศาจโดยปัจจุบันที่ผมทำคลิปนี้ออกมาเนื้อเรื่องก็ได้เข้าสู่การต่อสู้ระหว่างอาณาจักรสเปซนั้นได้ไปลุกลานอาณาจักรต่างๆรวมไปถึงอาณาจักรโคเวอร์ที่พระเอกของเรานั้นอาศัยอยู่ด้วยและนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรต่างๆที่อยู่ในการ์ตูนเรื่อง Black Clover นะครับต่อมาเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวละครหลักของเรานั่นก็คือแอสตาและยูโนโดยแอสตาและยูโน่นั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกชุบเลี้ยงมาในโบสถ์แห่งหนึ่งและเมื่อเขาอายุครบ 15 ปีนั้นทั้งสองคนก็ได้รับกิมมัวต้องขออธิบายก่อนนะครับว่ากิมมัวนั่นก็คือคัมภีร์ที่ใช้ควบคู่กับการใช้เวทมนต์นั่นเองโดยกิมมัวนั้นจะมีหน้าที่คอยเร่งพลังเวทของผู้ใช้ของมันนั่นเองและกิมมัวนั้นจะมีความแตกต่างกันไปตามลักษณะของผู้ใช้เวทมนต์นั่นเองในวันพิธีมอบกิมมัวนั้นเด็กทุกคนต่างได้รับกิมมัวเป็นของตนเองยกเว้นแอสตาเนื่องจากว่าแอสตานั้นไม่มีพลังเวทหรือไม่สามารถที่จะใช้เวทมนต์ได้แต่สุดท้ายก็มีกิมมัวปรากฏขึ้นต่อหน้าแอสตาแต่นั่นไม่ใช่กิมมัวการใช้เวทแต่อย่างใดแต่เป็นกิมมัวของปีศาจส่วนยูโน่นั้นได้กิมมัวที่มีพลังวิเศษเป็นใบโคเวอร์สี่แฉกซึ่งเป็นกิมมัวชนิดเดียวกันกับจักรพรรดิเวทมนต์องค์แรกหลังจากนั้นทั้งสองคนนั้นก็ได้ไปสอบเข้าเป็นอัศวินเวทมนต์โดยยูโน่ของเรานั้นก็สามารถสอบผ่านได้อย่างฉลุยและได้เข้าสังกัดในหน่วยอัศวินรุ่งอรุณสีทองถือได้ว่าเป็นหน่วยอัศวินเวทมนต์แนวหน้าของอาณาจักรโคเวอร์เลยก็ว่าได้ ส่วนพระเอกของเราแอสตานั้นเกือบจะสอบไม่ผ่านแล้ว แต่ด้วยความโชคดีและความบังเอิญนั้นทำให้ยามิผู้ที่เป็นหัวหน้าหน่วยกระทิงดำได้มาพบกับแอสตาและชื่นชอบในนิสัยมุทะลุของแอสตาอย่างมาก จึงรับแอสตานั้นเข้าเป็นอัศวินในหน่วยกระทิงดำ โดยชื่อเสียงของหน่วยกระทิงดำนั้น จัดได้ว่าอยู่ที่สุดท้ายของทุกหน่วยอัศวินเวทมนต์เลยก็ว่าได้ ไม่ใช่ว่าหน่วยกระทิงดำไม่เก่งนะครับ มีความสามารถและความเก่งกาจในระดับต้นๆของหน่วยอัศวิน การที่หน่วยกระทิงดำเข้าไปช่วยเหลือนั้น มันมักจะทำให้เกิดความเสียหายมาก ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ หน่วยกระทิงดำนั้นเป็นศูนย์รวมของพวกที่มีพลังมาก และพวกบ้าคลั่งนั่นเอง โดยความสามารถของแอสตานั้นเป็นการใช้พลังของการแอนตี้เวทมนต์ โดยแอสตานั้นจะมีพลังทางกายภาพ ด้วยการใช้พลังจากปีศาจ กิมมัวของเขานั้นจะมีพลังของปีศาจสิงสถิตอยู่ โดยเขาสามารถที่จะดึงดาบออกมาจากกิมมัวของเขาได้ โดยดาบเหล่านี้จะสามารถสูบเอาพลังเวทต่างๆ ของคู่ต่อสู้ได้ โดยดาบของแอสตานั้นเป็นดาบของเผ่าเอลฟ์โดยเผ่าเอลฟ์นั้นได้สร้างดาบชนิดนี้ขึ้นมา และมีหลายรูปแบบด้วยกัน ส่วนความสามารถของยูโน่นั้นจะเป็นเวทมนต์ที่เกี่ยวกับการใช้กระแสลมหรือเวทลมนั่นเอง โดยบุคลิกของสองคนนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างมาก แอสตานั้นจะเป็นคนที่มุทะลุและชอบแหกปากอยู่เรื่อย ส่วนยูโน่นั้นจะเป็นคนที่มีความสุขุมเงียบและเยือกเย็นอยู่ตลอดเวลา จึงสามารถเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆได้ และนี่ก็คือข้อมูลพื้นฐานก่อนที่เราจะไปดูอนิเมะเรื่อง Black Clover หรือเพื่อนๆคนใดที่จะตัดสินใจในการอ่านมังงะเรื่อง Black Clover เนื้อหาของการ์ตูน Black Clover ก็ถือว่าสนุกพอสมควรนะครับในสายของคนที่ชอบการต่อสู้ โดยการ์ตูนเรื่อง Black Clover นะครับ ก็จะเน้นไปที่การต่อสู้แบบกลุ่มหรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเอง เอาพูดง่ายๆก็คือทีมเวิร์กนั่นแหละครับ โดยพระเอกของเราแอสตานะครับ ก็จุดเริ่มต้นมาจากการที่ใช้พลังเวทไม่ได้ แต่ก็มีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆ ตามฉบับมังงะของสายโชเดนจัมป์ที่พระเอกนั้นจะต้องมีความพยายามแล้วก็ความมานะมากกว่าคนอื่น ส่วนใครที่อยากจะติดตามการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปหาอ่านได้อย่างถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนวันนี้กับผมโกมอนก็ขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่อีกครั้งในรายการโกมอน Channel ของเรา ถ้าถูกใจหรือมีข้อคอมเมนต์อะไร เพื่อนๆสามารถพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะกลับมาอ่านและตอบคำถามอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ